สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะเราก็มาพบกันเป็นศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ไม่สดใส
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ใช้คำว่าดีแหมบาดเจ็บเป็นทั่วหน้าแล้วฮะนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นพลิกพลิกมานะครับ
ครับ อืม
แต่ก็โดยภาพรวมส่วนใหญ่จะเป็นการอ่อนตัวลง
ครับ
และตอนลงนี่กระแทกหนักๆนั้นเลยนะครับนะอย่างเช่นเช้าวันนี้ก็แน่นอนหลังจากเมื่อวานนี้
อ๋อตั้งแต่เปิดตลาดเลย ครับ
หลังจากเมื่อวานนี้เรียกว่ากลตกับตลาดทรัพย์
ครับ
ตามบอกข่าวคือแถลงตอนห้าโมงถูกไหมฮะ
อืม
หุ้นมันก็เลยมีการซื้อดักซื้อเก็งกำไรกันเลยนะครับ
ครับ
หวังว่าจะมีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับนะก็บวกขึ้นมาจากลบยี่สิบกว่าจุดลงมาเหลือลบรู้สึกจะลบไปหกจุดกว่าๆเองนะฮะก็เรียกว่าดีใจกันพักหนึ่งนะครับแต่พอเช้านี้เปิดพอแถลงไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมนะครับนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม ครับผิดหวังครับ
ผิดหวังผิดหวังก็ได้ <laughs> นะเพราะไม่ไม่มีอะไรนะคนคาดหวังว่ามันจะมีอะไรนะครับนะพอไม่มีอะไรปุ๊บเนี่ยแหมก็เรียกว่าเอ๊ะทำไมคุณต้องตั้งข่าวแถลงต้องพูดเหมือนเดิมนะครับนะ
ครับ อืม อืมจริงครับ
แล้วทำให้บรรยากาศตลาดก็เอ๊ะอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยเผื่อว่าวันนี้เอเชียก็ไม่มาด้วยนะครับนะเอเชียส่วนใหญ่ก็ติดลบ
ครับ
อ่อนตัวลงก็แน่นอนว่าหลังจากที่ประธานเฟดส่งสัญญาณดอกเบี้ยอเมริกายังมีโอกาสขึ้นอยู่นะ
ครับ
อันนี้แม้ว่าโดยส่วนใหญ่เขาคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการปาไว้ก่อน นะครับคือดอกเบี้ยอเมริกาจะอาจอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับนะแต่เขาต้องปามไว้ก่อนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนจะมามั่นใจมากก็สเปนกันแหลกเลยคันนี้อ่าอย่างเงี้ย
ครับ อืมจริงครับ
ดอกเบี้ยเงินเฟ้อก็คุมไม่อยู่ก็ได้นะครับก็ต้องมีการปรับเรทใหม่นะครับนะอันนี้เขาก็เลยเหมือนกับส่งสัญญาณมาก่อนพูดเตือนไว้ก่อนเอออาจจะมีนะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ครับ
เขาคาดกันไว้แล้วว่าปีนี้เหลืออีกหนึ่งครั้งธันวา
ครับ ก็ไม่น่าขึ้น
ซึ่ง มีโอกาสขึ้นอยู่เหมือนกันมีโอกาสขึ้นอยู่เพราะว่าตาม
อาครับ อืม
process เดิมเขาคาดไว้อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับนะไม่มีโอกาสขึ้นอยู่นะครับนะเพียงแต่ว่าช่วงหลังที่ผ่านมามันมีดอกประเด็นดอกเบี้ยอเมริกาไอ้ตัวยิวพันธบัตร
อาครับ ครับ
มัน drop ลงมานะครับนะพอ
อืม
drop ลงเศรษฐกิจโอเคก็บอกคุณก็ไม่เป็นต้องขึ้น กระแสก็เลยตีไปว่าคาดว่าอาจจะไม่ขึ้นอ่าแต่พูดไว้ก่อนว่าทางเฟดจริงแล้วเขามี
ครับ อืม
policy แล้วว่าอาจจะอาจจะขึ้นได้อีกหนึ่งครั้งอาจจะว่าอาจจะนะครับนะแล้วก็เพราะว่าปีหน้าเขามองว่าเอออย่างนี้นะดอกเบี้ยน่าจะลงแต่ถ้าพูดแบบนี้ปุ๊บอ่าดอกเบี้ยอาจจะขึ้นต่อสปีหน้าอาจจะไม่รีบลงก็ได้อ่ามันมีหลายความหมายแฝงกันอยู่ในข้างในนะครับนะอันนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเอเชียก็เลยมีการ
ครับ ครับ
take profit ลงไปแต่ต้องบอกว่า
ครับ
ประเด็นพวกนี้ผมอยากให้มองอย่างว่าอย่าไป เรียกว่าไปยึดติดอะไรมันมากมายเพราะมันพลิกไปพลิกมาแบบนี้แล้วใครไปตามทันนะถูกไหม
ครับ จริงครับ
เราฟังหูไว้หูแล้วก็เตรียมตัวไว้ก็พอนะครับนะปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นดีกว่านะครับนะถ้าคุณไปยึดติดกับมันเนี่ยกูบอกเลยเสร็จนะถ้าคุณยึดว่าขึ้นดอกเบี้ยคุณก็ไม่ควรซื้อหุ้น
ครับ ครับ อืม
ถูกไหมแต่ถ้าคุณบอกว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นคุณก็ควรควรจะซื้อหุ้น
ครับ
แต่มุมกลับกันถ้ามันพลิกไปแบบมันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะงั้นเราก็มองพวกนี้เผื่อไว้ก่อนนะครับเนี่ยก็อย่าไปยึดติดเรามองตามเนื้อผ้าไปดีกว่าในส่วนนี้นะครับนะ
อืมจริงครับ ครับ
คราวนี้เรามาดูกันต่อฮะว่าตัว ตัวของบ้านเราเองแน่นอนเช้าวันนี้ก็ถูกเทลงไปครับพอเปิดมาก็สาดขายเลยนะครับ
ครับ
เรียกว่าใครซื้อมาเมื่อวานวันนี้เปิดมาหวังต่อไม่ต่อ <laughs> นะครับวันนี้ถอยลงมาเลยครับนะแล้วก็ลงไปถึงโลเมื่อวานเลยนะครับนะซึ่งจะลงแถมไปด้วยนิดหน่อยนะครับนะก่อนที่กระตุ้นกลับขึ้นมาในภาคบ่ายนะครับนะในช่วงเช้าตึ้งกลับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับปิดที่
ครับ อืม
หนึ่งสามเก้าหกจุดห้าหก ลบไป แปดจุดสี่หนึ่ง ครับวอลุ่มก็ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะครับก็เรียกว่าลงไปเด้งกลับมันทำให้ความรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนก็มีคนซื้ออยู่นะ
ครับ อืม
นะทรงเหมือนเมื่อวานลง
ยังมีแรงสู้อยู่
ลงมาข้างล่างหนักก็มีคนซื้อดันขึ้นมาใหม่นะครับนะเหมือนไม่อยากจะไม่ให้ลงอ่าแต่ที่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าบรรยากาศเป็นแบบนั้นนะครับนะเดี๋ยวเราคงต้องมาดูต่อแล้วก็เช้านี้ต้องบอกว่าแรงขายค่อนข้างจะกระจายตัวนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่หุ้นกลุ่มที่เห็นอยู่คือกลุ่มของธนาคารกลุ่มของแบงก์อ่าพลังงานธนาคารพลังงานดีขึ้น
อืม ช่วยไว้ ครับ
ดีขึ้นนิดหน่อย
กราฟนี่
อ่า
คอยช่วยเซตไว้เยอะอยู่
ใช่ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับนะส่วนวันนี้ตัวที่ถูกตลาดก็เปลี่ยนหน้าครับนะแต่ยังมีเดลต้าเจ้าเดิมอยู่เดลต้าตัวใหญ่
ครับ ครับ อ่าเดลต้านี่ลงมาแปดสิบต้นๆเลยนะ
อันนี้ลงมาครับเดลต้าถูกตลาดอยู่นะฮะแล้วก็วันนี้เปลี่ยนจากกลุ่มโรงพยาบาลนะวันนี้เปลี่ยนมาเป็นกลุ่ม
ครับ ครับ
เจ เอ็ม ที J-Mart กลุ่ม J-Mart โอ้โห
ลงกันหมดเลย
โอ้โหลงวันนี้เอาเรื่องเอาการเลย เจ เอ็ม ที
ครับ
นะฮะ ดูทรงๆว่ามันทรงๆนะไม่มีอะไรทุบลงมาเลยโอ้โหเหนื่อยเลยนะครับนะบรรยากาศก็กลายเป็นแบบนั้นไปก็เรียกว่าเลือกซะมีการ
ครับ
selective ซื้อขายรายตัวชัดเจนนะครับเช้าวันนี้นะครับนะส่วน
ครับ
Tfex ครับ
ครับในส่วน Tfex นะครับ ก็ SET เนี่ยปิดครึ่งเช้าย่อไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัว Futures นะ ยังคงลบแรงกว่า ลบไปถึง หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ คือลงกว่านะครับ มากกว่าถึง สี่ จุดเลยนะครับ ก็ทำให้ค่า basis ลงมาติดลบ คือตัว SET เนี่ยนะครับ หลุด แปดเจ็ดศูนย์ ก็จริงยังไม่หลุด แปดหกศูนย์ นะ กลับขึ้นมา แปดหกห้า แต่ว่า Futures เนี่ยกลับแย่กว่า ทั้งที่เมื่อวาน Futures ปิดนำนะ ปิดนำไป สอง จุดนี่ก็ทำให้ ตัวส่วนต่างเนี่ยมันกลับมาติดลบนะ อันนี้ก็อาจจะดู สะท้อนถึงแรงซื้อใน Futures ที่ยังน้อยนะครับ แล้วอาจจะเป็นการฟ้องอย่างหนึ่งว่า SET เนี่ยถ้าเกิด ช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะ ประคองตัวไม่ไหวหรือเปล่าเราอาจจะถอยกลับลงมาได้นะครับ เว้นแต่ว่าถ้ายืนประคองตัวได้ อาจจะมีแรงซื้อกลับ Futures ขึ้นไป ก็ต้องตามดู น่าจะยัง คงผันผวนอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็กลยุทธ์นะครับ เราแนะนำเปิด short ไปตามเงื่อนไขนะ หลุด แปดหกห้า เนี่ยก็ยังถืออยู่นะ แล้วก็เป้าทำกำไรเนี่ย แปดห้าเจ็ด แปดห้าศูนย์ แล้วก็จุด stop เนี่ยให้ไว้ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ก็ยังไง ขอยืนเป็นฝั่ง short ก่อนตามต่างชาติที่เมื่อวาน short เยอะ แล้วก็ขายหุ้นด้วยนะครับ
อือฮึ
การฟื้นตัวอาจจะยังเปราะบาง อาจจะไม่ได้แรงเหมือนเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันก็มีประเด็นช่วง ห้าโมงเย็นที่อาจารย์บอกนะเล่น
อือฮึ
แต่ตอนนี้ ดูเหมือน sentiment เอเชียเช้านี้ก็ลบทั้งหมดเลยนะ มีเวียดนามวันนี้บวกกลับมาได้หน่อยเดียวนะครับ
อืม
บรรยากาศไม่เอื้อเท่าไหร่ กลับมาดูภาพเซตด้วยว่าถ้าภาพใหญ่เนี่ย พันสี่เนี่ยกลับไปสู้ไหวไหมครับ
ก็
ครับ
ใช้คำว่าแบบแบบ มีลุ้นดีกว่ามีลุ้นใช่ไหมมีลุ้นนะครับอาจจะกลับมาเกาะเกาะ
ครับ
นะเกาะไว้หน่อยเกาะแล้วสายที่เมนแล้วก็เชื้อเชิญให้คนเทรดต่อนะถ้ามันไม่ต่อปุ๊บมันมีโอกาสซึมลงมานะครับนะนะก็ต้องดูนิดนึงแล้วแล้วก็เผื่อว่ามันมีสัญญาณทางเทคนิคเลยมันดูแปลกตรงที่ว่าหนึ่งมันมี
อืม ครับ
hammer เกิดมาก่อนหน้าครับแล้ววันนี้ก็ยังเป็น white candlestick นะครับแสดงว่ามีคนซื้อดันอยู่ข้างล่างนะครับนะแต่ถ้ามันถ้ามันไม่ถ้ามันเป็นแท่งแดงจะดูไม่ดีกูว่ามันเป็นเขียวนะครับนะแต่ว่าไอ้แรงซื้อข้างล่างก็มีอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะครับเพียงว่าก็ซื้อแบบตั้งรับแล้วก็ดันขึ้นมานะครับนะงั้นเดี๋ยวบาทเองคงต้องมาดูต่อว่าเออพอไหมที่จะอย่างน้อยก็พาเซ็ตกลับขึ้นมายืนเหนือสักพันสี่ร้อย
ครับ อืม ครับ
ยังมีลุ้นอยู่นะเพราะว่ามันก็อีกแค่สามจุดกว่าๆเองก็มีโอกาสอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะครับนะ
ครับ ครับ
นะเพียงแค่ถ้าคุณไม่คิดอะไรมากนะ ขยับตัวเดลต้าขึ้นมาหน่อยหนึ่งหุ้นก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับนะนะเพราะมันตัวใหญ่นะครับนะแล้วตัวอื่นมันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหวังอะไรมากนะเพราะดูทรงแล้วโอ้โหเหนื่อยตัวใหญ่นี่เหนื่อยทุกตัวในช่วงหลังนะครับนะวันนี้ภาพรวมของ
ครับ อืม ครับ
blue chip ถือว่าดูดีกว่าเมื่อวานนะครับนะคืออย่างน้อยก็เริ่มขยับตัวขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนะ
อืมครับ
เมื่อวานนี้โดนขายเต็มๆนะครับวันนี้ก็ดูกระเตื้องมาหน่อยหนึ่งนะครับนะแต่ในภาพรวมก็ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจนักเพราะตามทรงก็คือการอยู่ต่ำกว่า
จริงครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงไม่ใช่ไม่มีนะฮะ
ครับ
กลับมา หนึ่งพันสี่ร้อย เมื่อไหร่มีความเสี่ยงโลเดิมตอนนี้คือหนึ่งสามหกก็มีโอกาสอยู่รวมถึงแนวรับใหญ่ที่เรามองอยู่แถวหนึ่งสามห้าศูนย์ก็มีโอกาสอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะครับนะอันนี้พูดตามตรงนะครับนะแต่ว่าตลาดหุ้นช่วงนี้มันถ้ามันอยู่ต่ำกว่ามันมีความเสี่ยงที่จะย่อลงมานะครับแม้ว่าเราจะมองว่าการอยู่ต่ำกว่าสี่ร้อยเนี่ยเป็นโอกาสการซื้อนะแต่ก็ต้องดูจังหวะนิดนึงนะเพราะว่าบางทีเราเข้าไปบางทีผิดจังหวะมันอาจจะได้ไงดีอาจจะมีการขายทุบต่อได้นะครับนะเพราะช่วงนี้ต้องบอกว่าคนที่ขายแล้วก็มีมีผลส่วนกับตลาดมากสุดคือต่างชาตินะครับสังเกตเมื่อวานชัดเจนต่างชาติขายมาซึ่งสามพันกว่าล้านนะครับ
ครับ จริงครับ ครับ ครับ อืมจริงครับขายหนัก
เอียงไปเลยนะเอียงไปเลย
ขายฟิวเจอร์ด้วยนะเกือบสองหมื่นเลย
อ่านะครับนะ ก็ต้องระวังเขานิดหนึ่งนะเพราะว่า
ครับ
สัดส่วนเขาสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณคิดเอาแล้วกันว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเขาซื้อเนี่ยสูงกว่าห้าสิบแล้วพอเขาทุบทีมก็เห็นแบบนี้แหละ
อืม มันก็เอียงเลยนะครับ
อ่านะครับนะนั้นเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปฝืนนะเราเรารายย่อยไม่ต้องฝืนช่วงนี้ปล่อยให้กองทุนทำหน้าที่ไป
ครับ ครับ
นะเพราะช่วงนี้กองทุนเป็นเป็นพี่แบกอยู่นะกองทุนเขาเป็นคนซื้อในช่วงนี้นะครับนะปล่อยเขาปล่อยเขาทำหน้าที่เขาไปครับเราก็รู้จักหลบนิดหน่อยนะเราไม่ได้ทุนหนาแล้วหลบหน่อยนึงนะครับแล้วก็ช่วงนี้ตลาดเองก็ยังพอมีความหวังอยู่กับเรื่อง
ครับ ครับ อืม
แอล ที เอฟ ถูกไหมที่กำลังมีการพูดกันว่าอาจจะมีการกลับมาหรือเปล่าอ่าไม่แน่นะครับนะอันนี้ก็เป็นช็อตหน้านะครับนะถ้ามาได้เนี่ยผมว่าตลาดอาจจะตอบเชิงบวกนะ
ครับ อืมครับ
ก็อย่างนั้นก็ได้มีเงินใหม่ๆเข้ามาดันตลาดนะครับก็มาดูกันต่อไปดูกันหน่อยนะครับนะแล้วก็ส่วนอย่างอื่นนะก็
ครับ ใช่ครับ
คิดว่าไม่มีอะไรฮะช่วงนี้เราก็มองรอดูกันต่อไปนะฮะนะครับนะ คุณยุทธเราก็ไปถอยรับเอาดีกว่า
ครับ
เพราะดูจากข้างล่างลงมาแล้วมีคนสู้
อืม
แต่การรับแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นการรับมาต่อราคานะไม่ต้องแบบมึกเขิมไม่ต้องไปเขิมไล่ราคานะครับลงมาแล้วก็หย่อนรับต่อนรับหน่อยแล้วก็พอเด้งแล้วก็ทำรอบไปเลยสั้นๆนะครับนะส่วนตัวหุ้นในวันนี้มองตัว
เราไม่ต้องไปไล่ครับ จริงครับ ครับ
เอส ซี บี นะครับ ก็ที่เอามาเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผมสังเกตผมโดยส่วนตัวผมช่วงนี้ผมจะเอาหุ้นตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับนะแล้วก็มี
ครับ
story มีพื้นฐานอะไรอยู่นะครับนะแล้วก็อย่างน้อยก็มันก็ safe ตัวตรงว่าตอนมันตกตกน้อยนะครับนะแล้วก็ลุ้น
ครับ
rebound เอานะครับนะแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างน้อยก็ลงมาแล้วก็มีโอกาสลุ้น rebound อยู่เหมือนกันสำหรับตัว เอส ซี บี ก็เราก็มองว่าซื้อซื้อสะสมนะครับนะเพราะดูทรงแล้วน่าจะมีโอกาสการเด้งขึ้นไปหาบนได้เหมือนกันนะครับต้านมองตอนนี้ตอนนี้มองไว้หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้ารับมองที่เก้าสิบหกบาทนะครับนะดูทรงแล้วไม่น่าจะลงเพราะราคาหุ้นมัน sideway นะครับแล้วก็ไอซ์ไซเป็นเป็นเรียกเป็น bullish divergence นะฮะ คุณตีล่างดีมันจะเป็นขาขึ้นนะครับนะงั้นถือว่ายังมีโอกาส
ครับ
rebound อยู่สตัว เอส ซี บี นะครับนะอีกตัวก็ตัว ซี อาร์ ซี นะครับ นี่ก็ลงมาเหมือนกันนะฮะ ลงมาย่ำแถวสามหกสลึงนะครับแล้วก็ยังยืนประคองมาตลอดนะครับแล้วก็ช่วงหลังนี้ไอซ์ไซไม่ลงตามนะมี
ครับ
sideway นะครับนะ volume drop ลงมานะฮะแสดงว่าราคาหุ้นถือว่าค่อนข้างจะแห้งนะครับในเชิงของการขายนะครับนะอันนี้ถือว่ามีลุ้น rebound เหมือนกันแล้วก็เลยมองลักษณะซื้อสะสมไปครับรับอยู่สามหกสลึงต้านมองไปสามสิบแปดแล้วก็สี่สิบบาทถ้าตัว
ครับ
ซี อาร์ ซีครับนะ
อืมยืนได้
ส่วน Tfex ฮะ
ครับ ในส่วน Tfex นะครับ Stock Future นะครับเราแนะนำสองตัวแต่เป็นฝั่ง short นะก็จะมีตัวแรกเนี่ยเป็นตัว คอมเซเว่น นะครับเพราะว่าราคาเนี่ย ดูเหมือนหลุดต่ำกว่า ยี่สิบห้า บาทลงมานะอาจจะมีโอกาส sideway ลงต่อ นะครับแล้วก็ปีนี้ low อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทเนี่ยมีโอกาสลงไปทดสอบนะครับเป็น trading ฝั่ง short สั้นๆนะครับลุ้นทำกำไรครึ่งหนึ่งตรง ยี่สิบสี่ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งถ้าหลุดนะครับสำหรับ คอมเซเว่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวของ เค ซี อี ช่วงนี้กลุ่ม นะครับ ชิ้นส่วนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่สั้นๆนะครับแต่เป็นจังหวะวาง short ที่แถวๆบริเวณ ห้าสิบสอง บาทรอเด้งสักหน่อยนะครับบ่ายนี้แล้วก็วาง short สั้นๆทำกำไรตรงประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ บาทนะครับก็จะ มีอยู่สองโซนส่วนตัวของค่าเงินบาท เช้านี้อ่อนนะ สามสิบห้าจุดแปดสอง ซึ่งการอ่อนค่ามาสองวันติดเนี่ยก็ทำให้โดยเฉพาะเมื่อคืนเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ตัวของ เอ่อ เงินบาทเนี่ยมันยังแกว่งอยู่ในกรอบสัก สามสิบสาม เอ่อ สามสิบห้าจุดห้า ถึง สามสิบหก ก็เดี๋ยวรอเลือกทางนะครับแต่ว่าในช่วงสั้นเนี่ยเราแนะนำ wait and see ก่อนหลังจากที่ปิด short ไปแล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาขนาดนี้ก็ต้องปิดฝั่ง short ตัวของ ยู เอส ดี Series Z สองสาม ไปก่อนนะเพราะว่าราคาเนี่ยปรับขึ้นมาส่วนตัวของ เอ่อทองคำนะครับการอ่อนค่าของเงิน บาทเนี่ยก็ทำให้วันนี้ตัวของทองคำแท่งในประเทศดีดบาทละสี่ร้อยเลยมีการปรับราคาอีกรอบหนึ่งตอน
อืม
สิบโมงครึ่ง นะครับก็ทำให้ ตัวของทองคำแท่งบ้านเราเริ่มเด้งได้บ้างนะครับส่วนตัวของ จี โอ แซด สองสาม เนี่ยนะครับเรา ในช่วงสั้นๆเนี่ยก็ ยังแนะนำถือ long ต่อนะครับเพราะว่ามันก็ยังลงมาไม่ได้เยอะนะแต่ก็อยู่ในช่วงจังหวะรอฟื้นตัวนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าช่วงนี้ ดูเหมือน bond yield ดีดนะครับดอลลาร์ก็ดูเหมือนจะยังแข็งอยู่นะ นะครับ ก็อย่าลืมเทรดแบบมี stop loss แล้วกัน
อืม
นะครับ ครับ
ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะฮะ
ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรดีเพราะว่าโอ้โห ปัจจัยข่าวสารต่างๆพลิกไปพลิกมาตลอดเวลานะครับนะคือมองบวกบางทีมันก็ทุบลงมาให้เห็นแล้วเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามองลบบางทีมันก็กระชากขึ้นมานะครับและยิ่งบ้านเรานี่ตลาดของการเก็งกำไรด้วยนะครับนะแต่สังเกตเห็นอยู่อย่างนะครับว่า
ครับ อืม จริงครับ
ช่วงหลังใน volume ไม่ค่อยมีนะครับนะพอ
ครับ
volume ไม่มีมันดูยากนะครับนะแล้วก็จะซื้อมันหวังขึ้นบนมันก็ลำบากเหมือนกันนะ
ครับ
เราไม่ต้องแปลกใจว่าช่วงหลังทำไมเอ๊ะบ้านเราขึ้นยากเหลือเกินเพราะไม่มีเงินนะเงินที่ว่าคือเงินต่างชาติไม่เข้านะ
ครับ
เราเล่นกันเองมันก็เท่านี้มันไม่มีอะไรใหม่นะครับนะ
อืมจริงครับ
ในไอ้แง่ของการซื้อมันก็เลยเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะเราก็ต้องหวังต่างชาติเข้ามาแล้วช่วยดันแล้วขึ้นไป พอต่างชาติสังเกตไหมพอเขาเข้ามาทีไรดีหุ้นเททุกที
ครับ
นะก็มีเงินใหม่ๆคนก็กล้าที่จะ follow ตามนะครับนะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมาเมื่อไหร่อย่างน้อยช่วงนี้เราก็ลองไปลุ้นตัวเองก่อนก็ลุ้น แอล ที เอฟ
อืม
อ่าให้กลับมาใหม่นะครับเนี่ย
เป็นปัจจัยภายในไป
อ่าครับนะ
นะภายนอกไม่เอื้อนะตอนนี้
ภายในไม่เอื้อก็เล่นทางภายในช่วยช่วยตัวเองก่อนนะครับ
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับนะก็ดูซิว่าจะมีหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปส่วนนี้นะครับนะส่วนข่าวสารครับวันนี้ก็
ครับ
ดับเบิลยู พี ครับนะก็เผยว่าแนวโน้ม ไค คิว สี่ ครับยังคงเติบโตไปในเชิงบวกต่อเนื่องนะครับนะเขาก็มีเพราะว่าเขาบอกว่ายอดขายไอ้เรื่องความต้องการใช้ก๊าซ แอล พี จี ครับยังเติบโตดีทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับนะเขา
ครับ
มั่นใจว่าปีนี้จะเติบโตเป้าหมายก็ตั้งไว้คือ แปดแสน ตันนะครับนะหรือว่ามียอดขายรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนั่นคือตัวของดับเบิลยู
ครับ
พี นะครับนะแล้วก็ตอนนี้เองเขาก็มีงานธุรกิจติดตั้งระบบแสงอาทิตย์บนหลังคาแล้วว่า solar rooftop นะครับนะมีสัญญาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ทั้งหมด สิบเอ็ด เมกะวัตต์นะครับอันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับส่วนทางด้านของ
ครับ
กรรมการผู้จัดการมูดดี้ครับมูดดี้คือบริษัทจัดอันดับนะฮะเขาบอกว่าในแง่ของอเมริกาในภาคธนาคารเขายังไม่พ้นวิกฤตนะครับ
อืมหมด ครับ
เพราะตั้งแต่ตัวซิลิคอนวัลเลย์ที่มีปัญหาไปในช่วงปิดแบงก์นะครับนะ
ครับ
บอกปัญหายังไม่จบสิ้นนะฮะนี่เขาพูดเตือนเตือนไว้เฉยนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เองเงินเฟ้อก็ยังมีความเสี่ยงจะกลับมาสู่ขึ้นได้อยู่นะครับนะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับพูดเตือนไว้ก่อนเฉยๆนะครับนะแล้วก็ตามข่าวสารประกันที่เอามาเสนอให้ฟังว่า
อืม
ในฝั่งทุกอย่างมันไม่ได้มองเชิงบวกหมดนะครับมันก็มีอะไรที่มันแบบต้องเผื่อไว้นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับนะทางด้านของเถ้าแก่น้อยนะครับนะก็บอกว่า
ครับ
ปีนี้จะเติบโตมันจะเติบโตได้มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที เค เอ็น นะครับนะแล้วก็ตัวเจ้าตัวสาหร่ายเนี่ยก็ก็ไปได้ดีนะครับนะแต่ก็ตามครับช่วงนี้เขามีธุรกิจใหม่นะฮะเหมือนกับเป็นตัวแตกแตกลายขึ้นมานะฮะเป็นเถ้าแก่น้อย
ครับ ครับ
Restaurant and Franchise ครับนะ ที เค เอ็น อาร์ เอฟ นะครับนะชื่อร้านหมูกระทะก็มีจับพันธมิตรเขานะชื่อร้านเจ็ดสิบเอ็ดหมูกระทะ
อืม
อ่าหมูกระทะบุกเขาด้วยนะฮะ
อ๋อ
อ่าตีตลาดกลางห้างมาเลยนะหมูกระทะนะครับนะก็ต้องดูนิดนึงแล้วนะครับแต่อันนี้ไม่แน่ครับจะเป็นพรีเมียมไฮโซป่ะไม่แน่ใจนะครับนะเดี๋ยวต้องไปดูกันสักหน่อยฮะเห็นบอกว่าจะมีเปิดทั้งหมดแล้วก็ปีนี้ตั้งปีหน้าตั้งเป้าเปิดอีกประมาณ
ครับ
สองถึงสาม สาขานะครับนะนี่คือตัวของเถ้าแก่น้อยนะครับนะก็เรียกว่าแตกลายเพิ่มช่องทางการขยายธุรกิจต่างๆก็ว่าไปนะครับนะแหมไปบุกร้านหมูกระทะด้วยนะโอ้เดี๋ยวต้องดูหน่อยธุรกิจนี้จะดุเดือดแข่งกันไหม
ครับ ครับ ครับ
วัวที่เห็นชัดเจนคือพวกชาบูกับสุกี้โอ้โหเปิดกันเต็มเลยนะฮะ
โอ้ใช่ครับ เยอะเลยครับ
เยอะเลยมีทั้งสายพงสายพานอะไรเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหว่าไปนะครับนี่เอาครับก็เอาใจช่วยสำหรับทุกคนที่ทำธุรกิจอยู่ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะฮะเรื่องนี้มันก็เรื่องของการธุรกิจนะครับนะเราก็รู้ทำยังไงเหมือนกันเราก็ทำได้เพียงแค่ไปอุดหนุน
ครับ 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 อ่าไปช่วยกินอ่า
นะ ช่วยกินช่วยจ่าย
ครับ
นะครับนะเอาครับมาดูกันต่อฮะวันนี้ก็ตัวของหุ้นนะฮะ ก็แน่นอนครับวันนี้ จี เอ็ม ที โอ้โหอาการไม่ดีเลยนะฮะโอ้โหยี่สิบแปดบาทลงไปสี่บาทเจ็ดสิบห้าโอ้โหนี่โหดจริงๆนะโอ้โหทุบทีเดียวลงมาเลยนะฮะนะครับนะแล้วก็
โอ้ วอลลุ่มอันดับหนึ่งเลยนะครับ ครับ
บี เอส ครับจริงเมื่อช่วงเช้านี่ลงมากกว่านี้นะ
ครับ
สองสามสองนะแต่ตอนสุดท้ายก็เตื้องมาลบบาทหนึ่งแต่ว่าเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งนะครับนะแล้วก็ เค ที บี กรุงไทยแบงค์ครับก็ สิบแปดจุดเก้า ลบไปสิบสตางค์ครับแล้วก็ปตทสาม สามจุดสองห้าเสมอตัว บี บี แอล หนึ่งห้าแปดจุดห้ามีบวกมาบาทห้าสิบ
ครับ
ถ้ามองอย่างนี้เห็นว่าหุ้นตัวใหญ่ส่งตรงตัวแล้วไม่ไม่ขยับมากนะครับนะตัวที่มีผลกระทบกับวันนี้เป็นตัวของ
ครับ
ซี พี เอ็น นะโอ้นี่พระเอกมานะบาทห้าสิบนะ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับนะแล้วก็กราฟบวกห้าสิบตังค์ก็ ศูนย์จุดสี่แปด นะฮะ
ครับ
เอ่อแล้วก็ตัว เอ ดับเบิลยู ซี อ่าวันนี้ rebound มาหน่อยนะฮะโอ้สิบสี่ตังค์นะฮะศูนย์จุดสามหก
มีฟื้นมา ครับ
จุดดัชนีแล้วก็ บี บี แอล หนึ่งบาทห้าสิบก็ ศูนย์จุดสองสี่ จุดดัชนีแล้วก็ Advance บวกบาทหนึ่ง
ครับ
สองสี่ดัชนี ศูนย์จุดสอง ฮะ Advance ช่วงหลังก็โอเคอยู่นะแม้ว่าหุ้นมันจะไม่หวือหวาในแง่การปรับขึ้น แล้วก็ช่วงปรับลงมีหวือหวาอยู่บางงานแต่ยังเห็นอย่างน้อยก็กลับมาเร็วที่เดิมอ่า
ครับ ครับแข็งด้วยครับ
อ่าแข็งนะครับนะก็ถือว่าเป็นหุ้น น่าจะเป็นหุ้นหลุมหลุมหลบภัยถ้าถามผมนะคือช่วงนี้ไม่รู้ว่าอาจจะหลบภัยก็หลบที่แอดวานเนี่ยดูดูน่าสนใจนะแต่คุณจะซื้อตอนมันย่อนะถ้าคุณซื้อตอนนี้มันอยู่สูงอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนถูกไหมฮะลูกดอกมันย่อก็ทิ้งลงมาเนี่ยคุณน่าสนใจในการเข้าตัวแอดวานนะ
ครับ ครับ โอเคครับ
นี่คือวิธีกระจายงานเทรดแล้วแต่นะมุมมองผมบอกนะคือมองผมว่าถ้าลงฉันซื้อแล้วก็รอดูจังหวะหน่อยอย่างน้อยมันกลับมาที่เดิมตัวแอดวานนะครับนะก็ส่งนั้นเป็นอย่างนี้ชนนั้นอยู่นะครับเอาละครับเรามาตอบคำถามดีกว่าฮะ
ครับ ครับ
อ่า
ตัวแรกนะฮะก็ ที แอล ไอ
ไอไลท์นะฮะ
ครับ
โอ้ช่วงนี้เออเหนื่อย
หลุดแนวรับไปแล้ว
ช่วงนี้เหนื่อยก่อนหน้านี้
น่าจะออกไทม์โลนะอย่างนี้
ใช่ฮะ
ครับ
ช่วงนี้เหนื่อยเลย กลายเป็นว่าหุ้นไม่มาไอ้ตูนไปสึกดูที่ บี แอล เอ
หลุดเหมือนกันครับ
โหส่งคล้ายกันเลย นี่มาเทรนเดียวเนื่องเลยเลยพันธบัตรอเมริกาพอมัน drop ปุ๊บนี่ ลงเลย
ครับ
นะครับแต่สุดตอนนี้มันเริ่มขึ้นมาใหม่นะอ่าบอลยูอเมริกาเริ่มขึ้นมาใหม่ครับนะ แต่ก็ตามก็เอาเผื่อไว้ก่อนสิบบาทไม่ควรต่ำกว่านี้แล้วฮะถ้าต่ำกว่าก็ยังไม่ต้องเอาเพราะมันจะปีน step ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จากสิบกลายเป็นเก้าบาทปุ๊บคุณจะมองอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นช่วงนี้ก็ถ้าถามผมนะผมก็อาจจะรอดูก่อนนิดนึง
ครับ
เพราะถ้ายูอเมริกามันพันธบัตรอเมริกาไม่ขึ้นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมากันนะมีความเสี่ยงกุดๆเอาไว้นะครับและที่สำคัญคือช่วงนี้ตลาดคุณสังเกตเห็นอย่างนะครับว่าการซื้อการขายเนี่ย
อืม
บางทีมันไม่ได้ดูที่ ตัวหุ้นนะดูที่ราคาอย่างเดียว
ครับ
คือเน้นกันที่ราคาเหมือนรู้ฉันขายฉันขายตามคราวนี้หุ้นมันไม่มีอะไรเลยปัจจัยมันก็โอเคอยู่อะไรเงี้ยเงื่อนไขมันยังโอเคกำไรยังดีอยู่จะโดนขายทุบทุบลงมา
ครับ อืมครับ
เนี่ยนั่นคือตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะงั้นช่วงนี้เราก็รอดูเกินของกันได้คือถ้าจะเล่นจริงเล่น rebound ก็รอเขาเล่นแล้วเล่นตามง่ายกว่าครับนะ
ครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าถ้า bond yield อเมริกาขึ้นเขาอาจจะขึ้นเร็วแต่ก็ยังไม่มาก็อาจเป็นตัวกดเขาอยู่สตัวของ ที แอล ไอ นะครับนะมองสิบบาทไว้แนวรับนะฮะถามนี่ฮะ ดี อาร์ เอ็กซ์ คุณบ้านเราเล่นยากเล่นเล่น ดี อาร์ เอ็กซ์ เออไม่มีมันไม่มีให้ดู
ครับ
ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ตัว derivative ไม่ใช่ derivative เนี่ยตัวอะไรนะ
เอ่อ
ชื่อมันยาวๆหน่อย
ครับ เออมันมันเป็นตัวเป็นตัวตราสารแสดงสิทธิ์อ่าที่อ่าที่อ้างอิงกับตัวหลักทรัพย์ต่างประเทศอ่านะครับอันนี้ก็ถ้า
อืม อ่า
ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะไปอ้างอิงกับ
อิงอิงอเมริกา
อ่าไปอิงกับตัวอเมริกา
จะมีใครนะมี
นะครับ
Apple ใช่ไหม
อย่างของเราที่ออกนะเราจะเป็นเนี่ย
เออมี Apple ใช่ไหม
อ่าใช่ครับก็จะมี Apple Microsoft Google
อืม
อ่านะครับ จะเป็นตัวบิ๊กๆแหละนะครับหลายๆตัวครับตอนนี้ของทางกรุงไทยเนี่ยออกอยู่ประมาณหกตัว
อืม สุบนเทรดกลางคืน
นะครับ ครับในตอนกลางคืน
แล้วก็รู้สึกต้องต้องเป็นอีกกระดานหนึ่งมั้งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับมันจะเป็นกระดานหนึ่งแต่ว่าก็สามารถเปิดพอร์ตเทรดผ่านสตรีมมิ่งได้
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว ดี อาร์ แปดสิบ อ่า สมมติถ้าเป็น ดี อาร์ ที่ไม่ใช่ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเทรดตอนกลางวันเนี่ยแหละ
คือ ดี อาร์เฉยๆได้เป็นเทรดกลางวันมื้อปกติเลยนะครับเทรดราปกติตลาดหุ้นเลยนะครับนะ
อ่า เทรดกลางวันครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็น ดี ไอ ก็จะเทรดกลางคืนเทรดเพราะว่า
ครับ
หุ้นมันถูกอิงกับตัวแม่ที่ตลาดอเมริกานะครับเลยเทรดกลางคืนนะครับนะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรให้คุณดูเท่าไหร่นะครับนะแล้วคุณถามว่าข้อมูลเป็นไงคุณต้องไปดูข้อมูลของหุ้นตัวแม่ที่อเมริกาตัวใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็ตามทรงว่าที่ผ่านมามันก็โอเคอยู่นะ
ครับ
พวก Apple พวกอะไรพวกนี้นะครับนะ
ใช่ครับช่วงนี้
อืม
ตัวของราคาหุ้น Microsoft เนี่ยปรับตัวทำ new high ด้วยนะครับก็ต้องมาอาจจะต้องเลือกเป็นรายตัวแหละนะครับ
อืม นะฮะ ใช่ คือแม่คุณต้องไปดู
ครับ Google อาจจะสวนกันนะครับ
คุณต้องไปดูหุ้นพวกนี้มันเกณฑ์แนวทางไว้นะครับนะซึ่งเผื่อว่าเราเราเราไปไม่ถึงส่วนนั้นนะ
ครับ ใช่ครับ
นะข้อมูลมันไม่มีนะครับนะก็ว่าไปนะครับนะแล้วก็ตัวของ Intouch นะครับ ก็อันนี้ก็เองก็ตามตามทรงนะฮะจริงๆแล้วถ้า Advance ยังขึ้นอยู่เขาไม่น่าจะลงแหละนะครับนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าต้องบอกว่า Intouch ไม่ใช่หุ้นตัวที่จะเหวี่ยงตามเสมอไป
ครับ
แต่อย่างน้อยเขาจะไม่ลงเขาจะเป็น sideway หรือไม่ก็ปรับขึ้นมานะครับนะเพราะเขาเป็น
ครับ
holding นะครับนะนะช่วงนี้ก็ราคาก็ถือว่ายังเกาะเกาะอยู่นะต้ามองอยู่เจ็ดสิบสองรับอยู่เจ็ดสิบบาทฮะ คือถ้าถามผมเนี่ยผมเฉยๆนะอินทัชปกติเขาจะเล่นกันช่วงใกล้ๆตัวงบแล้วก็ไปเล่นดักปันผลส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับนะเพราะว่าในแง่ของ
ครับ
story แรงต่างมันต้องไปดูที่ตัว Advance เป็นหลักมากกว่านะครับนะแล้วก็ตัว
อืม
ดี เอ็ม ที ฮะตอนเมืองโทเว
ช่วงนี้ก็
อยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ
พยายามเด้งขึ้นมา
ถ้าผมมองนี้ผมมองสิบสามบาท
แนวต้านเดิมมานะครับ
อืม มองสิบสามบาทกันไหมฮะ เล่นรอบตรงนั้นแหละน่าสนใจกว่านะฮะ รับอยู่สิบเอ็ดแปดครับสำหรับตัวของ
ครับ
ดี เอ็ม ที นะฮะแล้วก็ จี พี เอส ซี ครับ อ้าวนี่ถือว่าแข็งนะอ่าถือว่าแข็งนะ ใช้ได้อยู่นะ จี พี ซี กำไรออกมาก็โอเคอยู่นะ
ครับ
อ่าเรียกว่ายัง ไม่ ไม่ลงอ่ะนะครับยังมีโอกาสซื้ออยู่อันนี้มองไป สี่สิบห้า บาท จี พี ซี ฮะดูตรง สี่สิบห้า บาทไหมนะครับว่าจะทะลุจะฝากขึ้นไปหรือไม่มองที่ สี่สิบห้า นะครับ
ครับ
ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ สี่สิบห้า ก็ทำรอบได้เหมือนกันนะครับผ่านได้เล่นใหม่ไม่ผ่านก็ลงมาซื้อคืนล่างนะครับมองกันไปนะครับนะ
ครับ
มีอะไรอีกไหมฮะ รู้สึกจะจบแล้วมีไหมฮะ YouTube
YouTube ไม่มีครับ
อ๋อถ้าไม่มีแล้วเราสองคนลาไปก่อนครับขอให้โชคดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ